ทุกคนเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับตุ๊กตาวูดูกันไหมครับ ตุ๊กตาวูดูมันคือตุ๊กตาชนิดหนึ่ง ที่ใช้สำหรับพิธีกรรมคุณไสยด้านมืด ซึ่งแน่นอนแหละว่า ทั่วทุกประเทศต่างๆ ครับต่างก็มีความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำโดยเฉพาะตุ๊กตา ที่เปรียบเสมือนกับตัวตนของคนคนนั้น Reddit No Sleep ในวันนี้ผมจะพาทุกคน ไปฟังเรื่องราวของตุ๊กตาวูดูกันเลยครับ ผมโตมาในเมืองที่อยู่ห่างจากเมืองอัลบานีรัฐนิวยอร์ก ประมาณ 30 นาที ผมไม่รู้ว่าคุณเคยไปอัลบานีหรือเปล่า แต่ทันทีที่คุณขึ้นทางด่วน ทุกอย่างจะเปลี่ยนจากเขตเมืองเป็นชานเมืองและชนบทอย่างรวดเร็ว ด้วยพื้นที่กว้างขวางผู้คนน้อย และการดูแลจากผู้ใหญ่ที่น้อยมาก เมืองเล็กๆของเราที่อยู่ริมแม่น้ำฮัดสัน จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับผมและน้องชาย ในการก่อเรื่องวุ่นวายสารพัดอย่าง ในช่วงฤดูร้อน พวกเราจะสร้างป้อมในป่า เอาโคลนมาทาตัวเพื่อพรางตัว เล่นซ่อนหาจนดึกดื่น ในช่วงฤดูหนาวป้อมไม้ก็จะถูกแทนที่ด้วยป้อมหิมะ ในสมัยที่ฤดูหนาวยังมีหิมะปกคลุมอยู่ พวกเราจะท้าทายกันให้ข้ามแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง ผมจำได้ว่าฤดูหนาวครั้งหนึ่งใกล้จะถึงฤดูใบไม้ผลิแล้ว แต่เราก็ยังตัดสินใจออกไปบนน้ำแข็ง พี่ชายของผมอายุ10 ขวบ ส่วนผมอายุ8 ขวบ เขาเลยไปก่อน ห่างจากฝั่งแค่ไม่กี่ฟุต น้ำแข็งก็แตก แผ่นน้ำแข็งเอียงไปด้านข้าง แล้วฟิลก็ลื่นตกลงไปในน้ำเย็นจัด ผมรีบวิ่งไปช่วยเขา และโชคดีที่น้ำแค่ระดับเอวเท่านั้น พวกเราเปียกโชกและหนาวสั่น กลับบ้านมาก็โดนแม่ดุอย่างที่สมควรได้รับ ความทรงจำเดียวที่ผมมีเกี่ยวกับพ่อ คือการซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าเมื่อเขากลับบ้าน ผมจำได้ว่าร้องไห้และปัสสาวะ ราดกางเกงตัวเอง เมื่อเขาโยนฟิล วัย5 ขวบ กระแทกกำแพง ทิ้งให้ฟิลและแม่นอนอยู่บนพื้น ผมไม่ค่อยรู้จักพ่อมากนะ แต่ผมดีใจที่เราไม่มีพ่อหลังจากคืนนั้น อย่างไรก็ตาม การดูแลเด็กชาย2 คนด้วยตัวเองในขณะที่ทำงานเต็มเวลา เป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับแม่ของเรา เธอทำได้เพียงเท่านี้ ซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงออกไปข้างนอกด้วยกันเองตลอดช่วงวัยเด็ก ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีเด็กคนอื่นในละแวกบ้านไปด้วย แต่พวกเขาก็มามาไปไป สิ่งเดียวที่คงที่คือเรา ผมกับฟิล เอาล่ะ ผมต้องพูดตามตรงนะ เมื่อผมบอกว่าพวกเราก่อเรื่อง ผมไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเฉียดตาย หรือเสื้อผ้าสกปรก พวกเราเป็นพวกอันธพาลแอบเข้าไปในบ้านที่ล็อกประตู ขโมยขนมจากร้านขายของชำ ขู่กรรโชกเงินจากเด็กที่อายุน้อยกว่า อาจเป็นเพราะเหตุนี้เราจึงไม่มีเพื่อนสนิทมากนัก เมื่อมองย้อนกลับไปในฐานะผู้ใหญ่ ผมเห็นว่ามันเป็นผลมาจากการที่ถูก พ่อที่แย่ทิ้ง และแม่ที่เหนื่อยล้าไม่มีเวลาให้ความสนใจที่เราต้องการ พวกเราจึงทำตัวแบบนั้น แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว ท่ามกลางกิจกรรมที่ไม่ค่อยดีมาก นักมากมายของเรา มีอยู่อย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือการที่เราไปแหย่ ชายไร้บ้านสติไม่ดีที่อาศัยอยู่ในอาคารร้างข้างสวนสาธารณะ เราเรียกเขาว่าวูดูแมน เราไม่ได้เรียกเขาแบบนั้นเสมอไป อันที่จริงเราเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่เรียกเขาแบบนั้น แม้ว่าเขาจะมีชื่อเล่นมากมายในหมู่เด็กๆ เช่น แคสซี่แพท ดันแคนสตีฟ หรือแม้แต่ผีแห่ง สตีลวอเตอร์ พูดตามตรงเด็กๆเรียก เขาว่าอะไรก็ได้ตามใจชอบ ไม่มีใครสนใจที่จะหาชื่อจริงของเขา เราเรียกเขาว่าวูดูแมน เด็กๆมักท้าทายกัน ให้แอบเข้าไปในอาคารทรุดโทรมของเขาตอนที่เขาไม่อยู่ หรือให้โยนอะไรบางอย่างเข้าไปในหน้าต่าง ตอนที่เขาอยู่ ยิ่งของนั่นดูน่าเกรงขามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ฟิลเคยจับหนูใส่ถุงเท้าแล้วโยนเข้าไปในหน้าต่างของวูดูแมน บ้าบอใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องบอก ก็รู้ว่าวูดูแมนไม่ชอบพวกเราเท่าไหร่ เขาจะออกมาบ่นพึมพำและด่าทอ พร้อมกับโยนของนั่นกลับมาหาพวกเรา แต่เรารู้ว่าเขาไม่เป็นอันตราย เขาไม่เคยไล่ตามเรา เขาจะแค่ถอยกลับเข้าไปในที่พักของเขา อย่างไรก็ตามมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาได้รับฉายานั่น ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าก่อนหน้านั้นผมกับฟิลเรียกเขาว่าอะไร แต่ในวันนั้นเขากลายเป็นวูดูแมน มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง และพวกเราก็เบื่อกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นช่วงที่ร้านอาหารของแม่เรายุ่งมาก ดังนั้นเรารู้ว่าเรามีเวลาทั้งวันที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เราตัดสินใจว่ามันคงจะตลกดี ถ้าเราจะไปแกล้งคนจนที่กำลังตกอับ เราบุกเข้าไปในบ้านขณะที่เขาไม่อยู่ และโยนข้าวของทั้งหมดของเขาออกมา ผ้าห่มทุกอย่างเลย มันเหม็นมาก ดังนั้นเราจึงโยนมันลงไปในบ่อเล็กๆกลางสวนสาธารณะ และขณะที่เรากำลังโยนมันอยู่นั้นวูดูแมนก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเห็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ และเขาก็ตะโกนและพึมพำอย่างไม่เป็นเรื่องเป็นราว และเป็นครั้งแรกที่ผมจำได้ว่า รู้สึกกลัวชายคนนี้อย่างแท้จริง ดวงตาที่บ้าคลั่งของเขามองตรงมาที่ผม ผมตัวแข็งทื่อ พี่ชายของผมก็เช่นกัน ขณะที่เรายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น วูดูแมนก็เริ่มเดินเข้ามาหาเราช้าๆ พึมพำอะไรบางอย่างดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทุบหน้าอกตัวเองอย่างแรง เหมือนกับ แม็กคอนเฮย์ในหนังเรื่อง Wolf of Wall Street แต่ละครั้งก็แรงขึ้นเรื่อยๆ และทุกครั้งที่เขาทุบหน้าอก ผมจะรู้สึกถึงแรงสะท้อนในหน้าอกของตัวเอง ครั้งแรกเหมือนแค่แตะเบาๆ ครั้งที่สองแรงขึ้น จนกระทั่งทุกครั้งที่เขาทุบหน้าอกตัวเอง มันทำให้ผมหายใจไม่ออก และรู้สึกว่าซี่โครงของผมดังกรอบแกรบ ทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง และได้ยินเสียงพี่ชายของผมกรีดร้องอยู่ข้างๆ เสียงกรีดร้องนั่นทำให้วูดูแมนหลุดออกจากภวังค์ เขาหยุดท่องมนต์และหันหลังกลับ และวิ่งหายไปในระยะไกล ด้วยความเจ็บปวดไปทั้งตัว ผมพยุงน้องชายให้ยืนขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆเดินโซเซกลับบ้านอย่างเจ็บปวด หลังจากที่แม่ถามว่าทำไมถึงทำตัวแปลกๆ เราก็สารภาพว่าทั้งคู่ตกลงมาจากต้นไม้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเรากลัวชายคนนั้นมาก เรากังวลว่าเขาจะทำอะไร ถ้าเราไปฟ้องคนอื่น ยิ่งกว่านั้น เราก็รู้ว่าไม่มีใครเชื่อเรื่องจริงของเราหรอก แม่พาเราไปโรงพยาบาล และปรากฏว่าเราแต่ละคนซี่โครงหัก ผมหักหนึ่งซีก ส่วนฟิลหักสองซีก มันเป็นเรื่องที่ยากจะเข้าใจ แต่ก็ชัดเจนว่าชายไร้บ้านสติไม่ดีคนนั้นหักซี่โครงเราด้วยการทุบหน้าอกของเขา ฉายาที่ได้มาจึงเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เราไม่ชอบพูดถึงเขา เราหลีกเลี่ยงสวนสาธารณะนั่น เมื่อเด็กคนอื่นอยากไปที่นั่น เราก็จะหาข้ออ้างแล้วข้ออ้างที่อ้างแล้วอ้างอีก พูดตามตรง ในที่สุดความรู้สึกผิดก็เริ่มเข้ามา และผมอยากขอโทษ แต่ความกลัวนั่นมีมากกว่าเป็น10เท่า ทุกครั้งที่ผมเห็นเขาหลังจากนั้น ผมจะหันหลังกลับ และเดินไปในทิศทางตรงกันข้ามอย่างรวดเร็ว ในบางครั้งที่เดินผ่าน เขาโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผม ก็จะกั้นหายใจ และหลีกเลี่ยงการมองไปทางเขาโดยสิ้นเชิง แต่แววตาที่บ้าคลั่งของเขาในวันนั้นยังคงปรากฏอยู่ในความทรงจำของผม ทำให้ผมรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ถึงแม้ว่าฟิลกับผมจะไม่เคยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง แต่แน่นอนว่าเพื่อนบางคนที่เรา ได้ยินเราเรียกเขาว่าวูดูแมนและถามว่าทำไม คำตอบที่ได้ยินมาก็คือ เขาแค่ดูเหมือนวูดูแมน ตัวเล็กๆ หดๆ ผมฟูๆ เขาเป็นวูดูแมน แล้วก็หัวเราะราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลก เห็นได้ชัดว่าเราไม่ใช่แค่คนเดียวที่มีประสบการณ์แบบนี้ แต่เราเป็นกลุ่มเดียวที่กลัวเขาด้วยซ้ำ แต่ถ้าพูดตามตรง ผม คิดว่าคงไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับเขาเหมือนที่เราทำหรอก หลายปีผ่านไป พวกเราก็เติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ วูดูแมนหายไปแล้ว ผมละอายใจที่จะยอมรับ แต่ทั้งผมและฟิลต่างก็หวังว่าเขาจะตุย เราอาจจะโตขึ้น แต่ความกลัวในวัยเด็กที่เขาปลูกฝังไว้ในตัวเราไม่เคยหายไป ถ้าเขาแค่ซ้อมเราให้เละเทะก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอาเถอะเราอาจจะตอบโต้เขาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าด้วยซ้ำ แต่นี่มันดันต่างออกไป เราได้สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างที่ดั้งเดิม ผิดธรรมชาติและอันตรายมาก เราไม่มีทางเข้าใจมันได้เลย ไม่ว่าตอนเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นความกลัวต่อพลังชั่วร้ายที่ไม่รู้จักจึงไม่เคยหายไป มีแต่ฟิลเท่านั้นที่จากไป ฟิลคบกับผู้หญิงคนนี้มาสักพักแล้ว และเธอก็เป็นคนที่มีปัญหาทางอารมณ์อย่างหนัก พูดได้เลยว่าแย่มาก พวกเขาเลิกกันทุกๆ 2-3 สัปดาห์ และทุกครั้งฟิลก็จะกลับไปคบกับเธออีก บอกว่า เธอคิดคอต่อตอและอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา เขาติดอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆ ผมเสียใจมากเมื่อเห็นว่าเขาเริ่มทำร้ายตัวเอง ผมเลยคุยกับเขา เขาพยายามปฏิเสธ แต่รอยแผล ก็ไม่ได้โกหก ผมพยายามให้เขาเลิกกับเธอ เธอทำลายชีวิตเขา และเขาก็รู้ แต่เขาไม่ยอม เราพูดเรื่องที่น่าเสียใจใส่กันมากมายในคืนนั้น เราถึงกับโทษกันเรื่องวูดูแมนว่าเป็นความคิดของอีกฝ่าย ที่เอาของทั้งหมดไปทิ้งในบ่อ ฟิลพูดถึงเรื่องย้ายที่อยู่กับแฟนมาสักพักแล้ว แต่วันรุ่งขึ้นเขาก็ทำจริงๆ ไม่กี่เดือนต่อมา เขามาเยี่ยมผมและแม่ บอกว่าเขากำลังจะย้ายไปอยู่บนภูเขา ที่ แอนดิรอนเดส ว่าเขาและเอมิลี่ เลิกกันแล้ว แต่เขาบอกว่าเมืองของเรามีประชากรมากเกินไป และเขาแค่อยากอยู่คนเดียว เราไม่เคยขอโทษกัน เพียงแค่จับมือและกล่าวลา เขาไม่ได้ทิ้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ หรือใครให้เราติดต่อได้เลย เทือกเขาแอนดิรอนแดสกว้างใหญ่มาก แต่ผมคิดว่าถ้าผมตั้งใจจริงๆ ผมก็คงพยายามหาเขาเจอได้ เอมิลี่ทำแล้ว เป็นการฆาตกรรมและคตต.เธอใช้ปืนยิงเขาบรรจุกระสุนใหม่แล้วยิงตัวเอง เหลือกระสุน5ลูกในปืนลูกโม่6นัด อีสารเลวนั่นสละชีวิตเพื่อฆ่าพี่ชายของผมกลางป่าเขา และผมก็ไม่ได้ขอลาพักร้อนเพื่อพาเขากลับบ้านด้วยซ้ำ เมื่อข่าวมาถึงผมรู้สึกแย่มาก ผมรู้สึกเหมือนว่า ผมน่าจะช่วยเขาได้ ผมรู้ว่าเขากำลังวิ่งหนี แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วยเขาเลย ผมปล่อยให้เขาไปคนเดียว ความรู้สึกผิดแผ่ซ่านไปทั่วเมือง และผมจำเป็นต้องจากไป ผมอายุ 20 กว่าๆ เรียนไม่จบมัธยมปลาย มีประสบการณ์ทำงานแค่ในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด แต่ผมรู้ว่าผมต้องออกไป ผมรู้สึกแย่มากที่ทิ้งแม่ไว้คนเดียว แต่ผมรู้ว่าถ้าผมไม่ไป ผมก็ต้องเสียชีวิตตามฟิลไปในอีกไม่ช้า เมืองนี้ทำให้ผมป่วยทางกาย ผมจึงย้ายไปอยู่ในเมืองที่ไม่ใช่อาบาร์เน่ แต่เป็นนิวยอร์กซิตี้ หลังจากช่วงปรับตัวแรกๆ ชีวิตในเมืองก็ทำให้ผมดีขึ้น ผมไม่รังเกียจที่จะทำงานกะกลางคืนที่ร้านอาหารแบบ drive thru หรือการอาศัยอยู่ในห้องสตูดิโอเล็กๆ กับคนแปลกหน้า2คน ผมเรียนหนังสือได้วุฒิ GED แล้วก็ อนุปริญญาแล้วก็ ปริญญาตรี ผมได้ทำงาน ที่ทำให้ผมเช่าห้องสตูดิโอของตัวเองได้ และยังมีเงินเหลือส่งให้แม่ด้วย ผมกลับบ้านแค่ช่วงคริสต์มาสปีแรก หลังจากนั้นผมก็จะขับรถไปทางเหนือ 3 ชั่วโมงเพื่อไปรับแม่ แล้วขับกลับมาที่บ้านแทน แม้แต่การกลับไป บ้านเพียงช่วงสั้นๆ ก็ทำให้ความทรงจำมากมาย ที่ผมพยายามลืมมาตลอดหวนกลับมาอีกครั้ง การใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์ก ทำให้การออกเดทเป็นเรื่องง่ายๆ บาร์ต่างๆ เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวหน้าตาดี และผมก็มีแฟนมาหลายคน แต่ดาเลียแตกต่างออกไป วันที่เราเจอกัน เธอเล่าให้ผมฟังว่าพ่อของเธอตั้งชื่อเธอตามคดีฆาตกรรมแบล็กดาเลีย เหมือนกับว่าพ่อของเธอไม่ได้มีความคิดอะไร แค่คิดว่ามันเป็นชื่อที่เพราะดี เราเลยเข้ากันได้ทันที เธอเป็นเหมือนสีม่วงเที่ยงคืนที่เปล่งประกาย ท่ามกลางทะเลสี พื้นฐานที่จืดชืดและสีที่ตัดกัน เธอชอบล้อเลียนงาน เสื้อผ้าและเพื่อนๆของผม และผมก็ชอบมัน เธอเป็นเหมือนลมหายใจแห่งความสดชื่นในถนนที่เต็มไปด้วยมลภาวะของเมืองใหญ่ เธอเป็นคนแรกที่ผมเปิดใจด้วย นับตั้งแต่ที่พี่ชายของผมเสียชีวิต ผมเคยพูดถึงการจากไปของเขาให้เพื่อนสนิทไม่กี่คนฟัง โดยไม่เคยลงรายละเอียด แต่กับเธอผมเล่าให้เธอฟังทุกอย่าง รายละเอียดทั้งหมด ความรู้สึกผิด ความเกลียดชัง ความต้องการที่จะหนี ผมคิดว่าสิ่งที่ผมต้องการจริงๆคือ นักบำบัด แต่ดาเลียไม่รังเกียจ เธอรับฟัง และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมรู้สึกว่ามีคนรับฟังผม ผมเล่าเรื่องวูดูแมนให้เธอฟัง โดยคาดหวังว่าเธอจะหัวเราะเยาะผม แต่หลังจากที่เธอหัวเราะคิกคักกับชื่อนั้นแล้ว เธอก็ตั้งใจฟัง และรับฟังเรื่องราวที่ฟังดูเหลือเชื่อนี้ ราวกับเป็นเรื่องจริง มันทำให้ผมรู้สึกโล่งใจ แต่ในทางกลับกัน เธอก็แบ่งปันชีวิตเรื่องราว ความเจ็บปวด ความอับอาย ความรู้สึกผิด และความเกลียดชังของเธอ เราเข้าใจซึ่งกันและกัน กว่ารอยร้าวจะเริ่มปรากฏก็ใช้เวลานานพอสมควร ความไม่ลงรอยกลายเป็นการโต้เถียง การโต้เถียงกลายเป็นการต่อสู้ ที่น่าขำที่คือ ในที่สุดผมเข้าใจความสัมพันธ์ของพี่ชายกับแฟนเก่าของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเข้าใจอย่าง ท่องแท้ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ ผมคิดว่าเขาคงถูกดึงดูดไปหาเอมิลี่ เหมือนกับที่ผมถูกดึงดูดไปหาดาเลีย คนที่แตกสลาย มักจะดึงดูดกันและกัน เราเองก็เลิกกันหลายครั้ง แต่ก็กลับมาคบกันอีกในอีกสัปดาห์ต่อมา หลังจากที่ไปมีอะไรกันกับคนแปลกหน้า ที่เจอกันในบาร์เพื่อแก้แค้น น่าเสียดายที่ดาเลียรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผม นั่นหมายความว่าเธอรู้วิธีที่จะทำให้ผมเจ็บปวดได้เสมอ เธอหลงใหลในเรื่องวูดูแมน และการเสียชีวิตของพี่ชายผมก็เช่นกัน ผมไม่ใช่คนดีเลิศอะไร แต่ผมก็ยังยั้งมือไว้ในระหว่างการทะเลาะ แต่เธอไม่ เธอไม่เคยพลาดที่จะผสมผสานความเจ็บปวดของผม เข้ากับความหลงใหลในเรื่องสยดสยองของเธอ การทะเลาะครั้งสุดท้ายของเราจบลงอย่างเลวร้าย เธอตีผมไม่แรงมาก แต่ก็แรงพอที่จะทำให้ผมรู้สึกว่า เปลือกนอกของผมพังทลายลง เผยให้เห็นพ่อของผมอยู่ข้างใต้ ผมต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อยับยั้งตัวเอง หลังจากเห็นแววตาของผม เธอก็เดินเข้าไปในห้อง ของผมและล็อกประตู ผมนั่งเงียบๆลุกขึ้นไปริน เหล้าเบอร์บินใส่แก้ว แล้วก็อีกแก้ว เมื่อผมตื่นขึ้นมา ผมจำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเหล้าเบอร์บิน ดาเลียอยู่ในอ้อมแขนของผม ร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ผมเองก็เช่นกัน เราคุยกันทั้งคู่จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ผมบอกเธอว่า มันจบแล้ว เราไม่ได้แค่เป็นพิษต่อกัน แต่เราทำร้ายกันอย่างสาหัส ผมร้องไห้ ผมรักเธอ ผมบอกเธอว่าเธอสามารถแจ้งความได้ และผมยินดีที่จะรับโทษในสิ่งที่ผมทำ แต่เธอไม่ฟัง เธอพูดว่านั่นเป็นเหตุผลที่เราถูกกำหนดมาให้คู่กัน เราทั้งคู่บอบช้ำ แต่บอบช้ำไปด้วยกัน ผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ผมเลยตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ บล็อกเบอร์เธอ บล็อกเบอร์ของเธอ เปลี่ยนกุญแจบ้าน ครั้งหนึ่งที่ผมบังเอิญเจอเธอ พยายามจะคุยกับเธอด้วยสีหน้าขอโทษ ผมก็หันหลังกลับและเดินไปอีกทาง เหมือนที่ผมทำกับเขา แน่นอนผมกำลังหนี แต่ผมรู้ว่าการที่เราอยู่ด้วยกันต่อไปนั้น เป็นไปไม่ได้ และมันอันตรายมาก นั่นเป็นเรื่องเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ผมไม่ได้เจอดาเลียเลยตั้งแต่นั้นมา ไม่มีโทรศัพท์จากเบอร์แปลก ไม่มีจดหมายในกล่องจดหมาย ผมยังคงคิดถึงเธอทุกวัน แต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม วันนี้ผมกลับบ้านจากที่ทำงาน แล้วก็เจอรองเท้าของเธอวางอยู่บนชั้นวางรองเท้า พอเข้าไปในห้องนั่งเล่น ผมก็ถามเสียงดังว่า ดาเลีย เธออยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบ ผมได้ยินเสียงน้ำไหลจากห้องน้ำ รองเท้าแตะสีแดงสด สองคู่วางอยู่หน้าประตู ดาเลีย เธอต้องออกไป ผมพูดอย่างเด็ดขาดและพยายามเปิดประตู มันล็อกอยู่ มีกระดาษพับแปะอยู่ที่ประตู แต่ผมได้ยินเสียงเธอฮัมเพลงอยู่ในอ่างอาบน้ำ ผมจึงพูดซ้ำ ดาเลีย เราจบกันแล้ว ได้โปรดออกไป ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ เสียงฮัมเพลงหยุดลง เธอมีเวลา5 นาทีแต่งตัวแล้วออกไป ผมนั่งอยู่บนโซฟาพยายามควบคุมลมหายใจและสติ เพื่อไม่ให้เสียความตั้งใจเมื่อเธอออกมา ผมอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำ ผมจึงคลี่จดหมายที่เธอทิ้งไว้ให้ ซึ่งเผยให้เห็นถึงสิ่งที่ดาเลีย ฟิลและอดีตแฟนของเขาต่างรู้ แต่ผมไม่เคยรู้มาก่อน ข้อความนั่นเขียนว่า คุณไม่เคยตั้งคำถามเลย แต่แฟนเก่าของพี่ชายคุณไม่ได้บรรจุกระสุนใหม่ แค่กระสุนนัดเดียวก็ฆ่าพวกเขาทั้งคู่ได้ คุณกับฟิลคือจอมเวทวูดู ผมรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง และมองด้วยความหวาดกลัวและตกใจ เมื่อเห็นเส้นเลือดที่แขนขวาและแขนซ้ายของผมแตกออก ตั้งแต่ข้อศอกถึงข้อมือเลือดไหลทะลักลงพื้น แล้วเจอกันเร็วๆนี้ ฟิล และอย่าลืมติดตามชมรายการ Reddit No Sleep ได้ใหม่ ในครั้งหน้านะครับ และในครั้งหน้าผมจะหยิบยกเอาเรื่องราวอะไรมาเล่านั้น ก็โปรดติดตามกันได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปของผมแล้ว ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ